ชุมทางดาวทอง
มิสเตอร์เบียร์วงดนตรีสุด create จากอยุธยาที่สร้างสรรค์ดนตรีอินดี้ในรูปแบบใหม่ วงนี้ขอบอกเลยว่าใครมาเจอกับพวกเขาต้องเตรียมเก็บกระเป๋าแน่นอน เพราะฝีมือทางด้านดนตรีและการ balance ของวงทำได้ยอดเยี่ยมในทุกๆเพลง
อายก็ยอมตายให้เธอ
หลบนะครับผม
นี่ตอนนี้กำลังเซตอยู่นะคะ
อันนี้ฟิตซ้อมมาเต็มที่นะคะ
อาจจะใช้เวลา set up นานสักนิดหนึ่งสำหรับวงนี้
ครับ
เนื่องจากเครื่องดนตรีตัวนี้อะไรนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับเล็กซินครับผม
ซิน รอบนี้มีอะไรพิเศษ
ก็พยายามทำอะไรที่มันแปลกๆจากที่ที่เคยทำอยู่ทุกวันนะครับผม
พร้อมแล้วนะครับสองนาทีสิบเจ็ดวินาทีครับผม
เอาพร้อมแล้ว
ปรบมือเป็นจังหวะได้นะครับ
อ้ออ้ออ้อ
เขามีความหมายกับเจ้า ฉันมีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายให้เจ้าดีคือกัน ความหักสองคนเราตอนนี้โชคดีที่เป็นของเจ้าโชคร้ายอายสิรับเอา ไอ้ว่าสมน้องก็คือว่าช่วยกันว่า บ่แม่นมาวันเลยก็บ่ได้ใช้นาวันแห่ลงดังอะไรที่นางไว้บ่ได้ เห็นที่ป่านใดเห็นที่ป่านใดเจ้าก็บ่หัวซา ดังห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาบก็บ่อยากไล่หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ อายคงจำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดวัน ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดดูเองเมื่อยามเหงาเจ้ากอดเขาเขาก็เจ้าก็บ่ห่างแล้วก็ทออยู่เทียงนา บึงก็ยังผ่านไป บ่แม่นมาวันเลยก็บ่ได้ใช้นาวันแห่ลงดังอะไรที่นางไว้บ่ได้ เห็นที่ปานใดเห็นที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไล่ หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจึงได้นอกความหักปานถึงกับดังหักหัวใจ ดินกับดังหักคงเดียว ออกบ่ได้ บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใช้นางวัดแห่ลงดังกันที่นางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวสาดังๆน้องห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาคือบ่อยากไล่หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง ขอบคุณมากครับ
ทำดนตรีออกมาได้แบบว่าดีมาก
ครับผม
เชิญค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวให้คณะกรรมการนะคะคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะสำหรับมิสเตอร์เบียร์นะคะว่าดนตรีแนวแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเริ่มจากด้านนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
มันดูคอนเสิร์ตละมุนละไมมากนะครับ กลมกล่อมนะครับต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆนะครับไม่มีที่ติครับขอบคุณมากครับ
ทำดนตรีใหม่ได้สุดยอดมากนะสามารถเข้ามาใส่ดนตรีที่ระดับอินเตอร์แล้วมันมันมัน balance กันนะครับสุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่บ้านมานานรู้สึก
เชิญค่ะพี่กบ
เพลงนี้นะครับคือถ้าฟังเพลงของแซกมันก็คงเหมือนแซกวิ่งตามถนนดินแดงไปทางบ้านอาจารย์เอ๊ะนะครับ แต่ฟังแซกเวอร์ชันนี้คือเหมือนแซกเดินเลียบกับริมสระว่ายน้ำครับ มีสาวๆใส่บิกินี่นั่งอยู่ข้างๆมัน feel นั้นเลยนะฮะ
คิดอะไรอยู่ครับ ทำไมไปบิกินี่ได้ครับผม
มัน มันขาดหายมานาน คือ feel นั้นนะครับคือได้อารมณ์คำแพงอีกแบบนึงครับชอบครับ
นี่
เราเราหากันไหม
ตัดสินใจกันอยู่ว่าจะ
ดูแล้วเป็นไง
จริงๆนะอยากจะให้คุณมาอยู่ในริบ
สังกัดริบดีเรคคอร์ด
แต่ว่าพวกเราจะเกินเอื้อม
พาเลย
ฮะ
พามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปขายต่อให้บริษัทอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันนักร้องนะไม่ใช่ปลาทูนะมันจะไปขายต่อกันได้ยังไง
คนเล่นดี
เพราะว่าเราพาไปเขาจะมากับเราหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ยังผ่าได้ตอนตัดสินก็ยังผ่าได้
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าน้องเขาน่าจะมีอนาคต เพราะว่าดูจากการที่คณะกรรมการคอมเมนต์เนี่ยผมเชื่อว่า เดี๋ยวรอบต่อไปโดนแน่
ใช่ครับผม ตอนนี้ให้มิสเตอร์เบียร์ฝากอะไรสักนิดนึงครับ
ก็ประทับใจกับรายการนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าได้เจอพี่ๆน้องๆศิลปินเยอะมาก แล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยครับที่ทำให้พวกเราได้ขึ้นมายืนเวที อันทรงเกียรติแบบนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้าชื่นชอบเขานะครับ เข้าไปโหวต